ไอ้เหี้ยอยู่ใต้โต๊ะไอ้สัตว์
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮีย
ได้อะไรพี่ได้อะไรบอกด้วย ลุงไม่กลัวนะลุงชิวจัดเลยลุงบอกเฮ้ยชิปหายแล้วผมมาปรับของนิดนึง
<laughs>
จะบอกไว้ก่อนนะด่านนี้มันมืดมากเลยนะ
ไม่มีไฟฉายเลย
เปล่า
มีไฟฉายแต่เราต้องหาแต่ว่า
เชื่อยังทำไมไม่มีสปอตไลท์ให้วะไม่มืดจัด
นี่เหรอ มืดจัดใช่ปะ
ผมดำดำตึกเลยพี่ยังไม่โอเคเลย
ตอนนี้พี่ต้องหา
อ๋อมันก้มหน้าอยู่เหรอ
ใช่มันต้องหาไฟฉายก่อนนี่ไงเดินตามทางนี่
ผมไม่เห็น อันนี้แมปผมไม่โหลดหรือว่ามันดำอย่างเงี้ยพี่
ไม่เดินออกมาเลย
มันดำไปหรือเปล่า
ทุกคนเดินออกมา นั่นแหละ
ไม่ผมไม่รู้ครับว่าใครพี่ซันใครอะไร
พี่อยู่หน้าสุดพี่หน้าสุด ผมเปิดตัวให้เลย
ผมอยู่หลังสุด
ไม่แมปผมไม่โหลดเลย
เว้ยเฮ้ย
ไม่พี่เห็นชื่อพวกผมปะ
ไม่เห็น
เห็นชื่อกันปะ
ครับอันนี้คนที่เดินหน้านี่ใครเนี่ย
เอาแล้ว อันนี้ผมอยู่หน้าสุดผมอยู่ในห้องเลย
อุ้ย ทีนี้เราก็ต้องหา subject ว่ามันคืออะไร
เปลี่ยนด่านไหมพี่
เนี่ย
ไม่ดีกว่าไม่ดีต่อสายตานะผมว่า
เดี๋ยวมันก็สว่าง เพราะว่าพี่อยากเล่นเพราะพี่ไม่เคยเล่นเหมือนกันด่านนี้
แย่ ได้
หาอะไรเนี่ย
มันน่าจะให้หาของอะไรสักอย่าง
น่าจะกุญแจ
นี่ไงกุญแจ
พี่ชงลิ้นชักอะกดไป
กดไปให้หมดแหละ
ใครวะ จะบ้า
ในนี้มีเทียนนะ
โอ้ย
ไม่แล้วลิ้นชักล่างมันเปิดไม่ได้หรอ
ไม่รู้ดิ
แล้วในนี้มีเทียน หรือเปล่า
ไหน
หรืออะไรวะ คลุยเหรอ
ตัวพี่บังเหรอพี่ ใคร ใครคือพี่วะ
อ๋อมันให้อ่านนี้ ฉันกลัวสำหรับเด็กมันอ่านโน้ตนี่มันมีให้โน้ตให้อ่านอยู่
อ่านอะไรพี่ ไหน
นี่ไงโน้ต
อ๋อ
ฉันกลัวสำหรับเด็ก
ฉันกลัวเด็กเหรอ
แล้วโอ้โหแมปสีดำกระดาษสีขาว
<laughs> จะรั่วเลย
แม่ง
โอเคทีนี้ปุ๊บ
พวกพี่อ่านให้ผมแล้วกันนะ
มันเขียนว่าให้ระวังเด็กอ่ะ เด็กอะไรวะเด็กเป็นผีอะไรอย่างงี้เหรอ
ผมแล้วพี่มาพี่อะ น่าจบแค่นี้เลยพี่ ข้างบนไหมพี่ลองเปิดข้างบนกันยัง
หมดไหน
หาข้างบน ไม่รู้เหมือนกันลองดู
ประตูเปิดได้ปะเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
กูเปิดฝาหม้อ
อะไร
เหี้ยมันต้มอะไรอยู่ไม่รู้
นี่มันเป็น ไอเชี่ยหัวคนดูดิหัวคน
แกงส้มหรือเปล่าพี่ ไหน
ทำไมมองเห็นกูมองไม่เห็น
อ๋อ
โหแม่งดำชิบหายเฮ้ย ชิบหายอ๋อนึกว่ามันล็อก
เฮ้ย เฮ้ย
ความโปร่งแสง
น่ะลอง
ใจหายเบิด เปิดทีวีนะพี่
เดี๋ยวนะ
ดู
อ๋อแล้วนี่มันเดินไปไหนหมดแล้วเนี่ย
นี่อยู่เข้าประตูมาดิ
เข้ามาเข้ามา
ประตูฟาดหน้า
<laughs>
ผมเปิดไฟเล่น
เออพี่ก็เปิดไฟเล่นเลย
โอ้ ไม่หาเรื่องอยู่กูดาวตาย
นี่ไง
เปิดไฟเลย ว่าจะเรื่อง
เป็นเกมที่แม่งโคตรมืด ไม่มีทีวี
ไม่รู้เรื่องนี้
เฮ้ยประตู
อุ้ย ตก
ตกใจหมด
แล้วเมื่อกี้มันเปิดไม่ได้เหรอ
ไม่รู้เลยมันจำสแกร์เปล่าเดี๋ยวก่อนถอยก่อนดีกว่า
พอผมเปิดไฟห้องตัวเองปุ๊บ
อ๋อนี่จุดเทียน
ไฟเปิดปั๊บ
อ๋อ
เปิดไป
ว่าผมเปิดมันเอง
ปาด
ทีวีปิดไม่ได้
นี่ไงรีโมทปิดได้ปะ
ว่าแม่งเดี๋ยวมีจูโอหลบแน่เลย
เปลี่ยนช่อง
เออว่ะ
เปิดช่อง7พี่เปิดช่อง7
โอ้ช่องเจ็ด
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวมันให้เราเสพบรรยากาศก่อนสักแป๊บหนึ่ง
ห้องเปิดไม่ได้
ใครไปปิดฝาหม้อนั้นทีดิ
คือรำคาญ
โอ้โห
เปิดไม่ได้เลยพี่เราโดนขังในห้องนี้แล้วห้องปิดตายอ่ะ มันหาของเลยพี่แล้ว
เฮ้ย
ฮะ ไหน เป็นยัง
อะไรอะเมื่อกี้ เห็นปะ
ไม่เห็นอะไรพี่ผมเห็นแต่ดำๆพวกพี่
ไม่รู้อะไรมาแปะที่หน้าประตูเมื่อกี้อะ
ไม่มีเบาะแสเลยอะ อะไรวะเนี่ยแม่ อันนี้สวมรอยแบบเขาให้เล่นแบบโคนันหรือเปล่าพี่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ที่แปลกก็คือไอ้นั่นฉันกลัวเด็กอะ อะไร
นั่นไง
ขอเด็ก
กลัวเด็ก
นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะนั่นน่ะมันยืนอยู่นะ
ไหนไหนไหน ไหนเฮีย
นั่นน่ะยืนตาขาวอยู่น่ะ
อ๋อด้านขวาเหรอ
เออเจ๊ก็ยืนนั่งตาขาวอยู่อะ
ปล่อยเขารอไปปล่อยเจ๊เขารอแห้งไปพี่ เรายังออกไปไหนไม่ได้เลยห้องเจ๊เขาน่าต้องรอถึงตี 3อะพี่
อืม เจ๊คนนี้อะเมื่อกี้มาแปะประตูเมื่อกี้
เอ้ยนี่มีเสียงมาแล้วนี่ ได้ยินปะ
เออได้ยินได้ยิน
อันเนี้ยไฟ เด็ก
ไหนอะ
ไม่มีความหมายพูดตรงนี้ ไม่ทีวีใครเปิดผมถามกัน
ไม่พี่ไม่ได้เปิด
ผมไม่ได้เปิดด้วย
ไอ้ทำไมมันติดเมื่อกี้
แต่ว่าทีวีต้องมีปริศนาอะไรสักอย่าง
ปิดเองเหรอ
เออมันไม่มีปิด
ไม่เฮียมันสามารถตีดับได้พี่
มันปิดทำไม
นั่นไงเปิดแล้ว
โอ้โห วางข้างล่าง เหยียบกันไป10 รอบแล้วมั้ง
เจ๊ยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่พี่อยู่ เข้ามาเนี่ยไปแล้ว
อะไรคือสีม่วงๆคืออะไร
ดวงจันทร์ไง
จัดเองพี่ อันกล้วยพี่กล้วยต่างดาวพี่
ไปเคาะประตูเล่นเอ้า
เฮ้ยเนี่ยต้องใครทำอะไรอีกนะ
การ์ดจอการ์ดจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่การ์ดจอ
เฮ้ยอะไรอะ
จอไหนพี่ไปขายพี่อุ้ย พี่ซันจัดเลย
1080อุ้ย 1080 Ti เฮ้ย
เล่นแมปยกเขาบ้าง
เฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ
ตาผมจะบอดอยู่
เออ
เปิดประตูดิ
ไม่ได้
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ไม่ได้ผมไปแล้ว ไหน
นั่นเนี่ยมันยืนอยู่อะ
เฮ้ยเปิดได้เปิดได้เปิดได้ ผมไม่เห็นเมื่อกี้ ผมจัดก่อนก็ได้ผมแทงเอง
เออสุดยอดมากน้อง
อย่าคิดแตกครับ
<laughs> แทงเอง
แทงเอง
ไม่มีอะไรอยู่ในนี้
เขาเดินตามมือผม เข้ามาได้ปะ
ก้อนหินอะไรอยู่เนี่ย
มันคือตลับแป้งหรือเปล่า
หมด
อ๋อนี่นี่นี่ผมอีกแล้วเนี่ย ผมเอาอะไรสักอย่างเลยพี่
เอาเราไปเปิดดูดิ
มันวางตัวนี้พี่เอาได้ปะเอาไปได้ปะ
พี่เอาไปแล้วเนี่ย
พี่
รีโมทเหรอ
จะลองเอา รีโมทปิดทีวีปะ
เออ
คือรีโมทหรืออะไรผมไม่ทันดูอ่ะ
น่าจะเอาไปปิดทีวี
มันให้เราไปปิดทีวีเหรอ
ลอง เอาลอง
ไม่ไปไปเปิด
แม่งชอบขังซะด้วย เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรอะ
Все вам нравится. Надеюсь, что
เปิดทีวีเฉยผมเอง
เฮ้ยมันตัวอะไรอะ
я ничего.
เดี๋ยวลองดูก่อนที่เผื่อมีเบาะแสอะไร
ไปดูไปก่อนเดี๋ยวดู
Yeah, we do go through this every single time. What the hell is this about? It's useless because you know what? You don't listen. You never listen to anything I say. Look, I'm just sick of even talking about this, all right? Sick of talking about this too. I mean, great, great. You're gonna go. You're gonna go. Great. Okay, when are you gonna be back? An hour?
นะที่มันไม่วนดีกว่า
Coming tomorrow? What? Okay, fine. Fine. Fine.
เฮ้ย คำเตือนอะไรอะ ดูดิดูดิดิ
ดูอยู่พี่ดูอยู่
เฮ้ย
ของแท้ของแท้
พวกเราเหรอ
เออมันเหมือนบ้านหลังนี้เลยอะ
เฮ้ยพวกเราปะเนี่ย ฟัง
ที่อะไรวะเนี่ย เออ ถอยก่อนถอยก่อน
แล้วหนังก็ตัดไป
มันกดอีโมดไปได้เหรอเกมเนี้ย
ไม่รู้กูอยู่มุมแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไม่เหมือนกัน จัดเลย
น้องแทงเลยน้อง
ไอ้เหี้ยกูเห็นอะไรแล้ว
เห็นอะไรอะ
ไม่รู้กูเห็นเงาแวบ
เห็นอะไร
แทงเลยน้อง
ทางดำอ๋อมันเปิดประตูเปิดพี่
เซเว่นปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮียนี่
โดนอีกแล้ว พี่หาของก็ได้เดี๋ยวผมเดินแทง
โอเค นาฬิกาเหรอ
กระจกแบบของ
เฮ้ยมาร์ทมันเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยห้องนี้ไปได้ห้องนี้ไปได้
มาร์ทมันเอาเรื่องเลยวะ
ว่างไหมเนี่ย
อะไรตาแดงๆคืออะไร
เอ้ยอ้าวไปไม่ได้ไปไม่ได้พี่
ไอ้เหี้ยอยู่ใต้โต๊ะไอ้สัตว์
อะไรอะเฮ้ยเฮีย
ได้อะไรพี่ได้อะไรบอกด้วยอะไรอ่ะเจออะไร
ใต้เตียงไอ้สัตว์ใต้เตียงมีใต้เตียงมีกูเจอแล้วเมื่อกี้ไอ้สัตว์
มันอยู่ใต้เตียง เห็นแล้วเห็นเหมือนกันเฮียตกใจหมด
โอ้ผมมีแต่ผ้าห่มเหรอพี่ผมไม่เห็นอะไรสักอย่าง
โอ้ยเฮียคนไม่กลัวมันก็ไม่เห็นเนาะ
ตามหลักเลยเออถูกแล้วตามหลัก
เออ
ไอ้เหี้ยมาถูกตัวไอ้สัตว์
เฮ้ย ผมเห็นละนี่ไงหลัง
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอะ เฮ้ย
รู้พี่ไปไม่ได้เหมือนเดิม
เฮ้ย
ไปมืดแล้ว
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนหลังติดฝาไว้เฮ้ยเฮียอะไรอะ เห็นปะ
ไหนอีหยัง
เนี่ยมันยืนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้
ไหนอ่ะ ผมไม่เห็นอีกละเอาอีกละ
เชี่ย
ทำไมกูไม่เห็นวะ ไอ้เงี้ยผมจัดเอง
อ๋อนี่ไงไฟฉายมาเอาไฟฉายดิไฟฉายอยู่บนพื้นเนี่ยตรงเนี้ย
มาได้คนอันหรือเปล่าพี่ผมเอา
เออได้คนละอันเนี่ยดรอปอยู่เก็บอยู่
เออ
โอ้นี่ไฟฉายเหรอพี่
<laughs>
แล้วอยู่ไหนวะไฟฉาย
เฮ้ยเชี่ยตัวอะไรเนี่ย
นี่พื้นนี่ไงนี่ไง นี่ไง
ได้ยังได้ยัง
พี่ไม่เห็นเหรอ ก้มพื้นพี่แถวแถวหนังสือมีปะ ไม่พี่ซันได้ยังเนี่ย
พี่อะได้แล้วแต่นู่นลุงนู่นได้ยัง
ได้แล้ว
โอเคโอเคงั้นมาเฮ้ย
ผมบอกเลย
ไปเลย
ผมจัดเอง
แทง เฮ้ยแมว มีแมวด้วย
ซ้ายมีคนนะพี่ไม่รู้คนหรือตัวห่าเลย
เออ โอ้
เดี๋ยวน่ากลัวมาก
เฮ้ยจกเจี๊ยตกใจเฮียคุณเหมือนหันคอได้ด้วยอะ
ไปต่อเลย ของผมคอมันร่วงเลย
ไอ้หุ่นเนี่ยกูว่าน่าจะ secret
เฮ้ยพี่อันนี้ต้องพี
เฮ้ยมันตัวอะไรอะ
่ สกามาโต้ว่ะ
ต้องมาสับสวิตช์ป่ะเออ
พี่สกามาโต้มาจับ
นี่ไง
เฮ้ยไฟติด
พี่เปิดเองผมเปิดเองเมื่อกี้
ผมมีช่างไฟ
ผมเป็นช่างไฟ
ผมพี่ต้องให้โลไปช่างไฟเป็นพี่สกามาโต้ดิ
<laughs>
แหมตู้ไฟกูว่า
ผมเป็นหน้าที่แทงพี่สกามาโต้ก็ซ่อมไฟ
เฮ้ยชิบ
โอเคพี่เจอละ เจอเตาแล้ว
อะไรเอ้ยเชีย โอ้โห
จับเลยแล้วกัน
เจ๊เป็นอะไรอะ
เฮ้ย เหี้ย
เย้เท่
นึกว่าจะตาย
ลงไปดิ
ตูมันจะปิดแล้วไงพี่ห้องนี้นะ เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เรามีโดนจริงผมเข้ามาแล้วดิ
พี่กระโดดแล้วเหมือนกัน แค่ไม่วิ่งจำ
ไม่ผมเข้าห้องมาแล้วห้องมันล็อกอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
<laughs> คุณโดนจำสแกร์ป่ะเมื่อกี้
แล้วผมไม่โดนอยู่คนเดียว
คุณโดน jump scare ป่ะเมื่อกี้
คนไม่กลัวไม่โดนผมไม่โดนมีแต่ห้องนั้นนะโดน
โอ้แล้วไอคนไม่กลัวมันไม่เคยดูอะไรเลยนะ
ผม
ผมเข้ามาเร็วเกินไปเหรอ
เออพี่เดินเข้าไปมันวิ่งใส่พี่เมื่อกี้ อ๋อพี่รู้ละ ต้องเปิดวิทยุ3 อัน
เปิดหมดแล้วพี่วิทยุ เปิดหมดแล้วนะสี่อันนั้น
อันที่มีเสียงอ่ะดูดิอันที่มีเสียงเพลงอ่ะอันไหนก็ได้3อันที่มีเสียงเพลงอ่ะ
เป็นเลย เพราะพี่หูฟังดีทั้งพี่จัดเลยผมไม่ได้ใส่
อันนี้มีอันตรงกลางมีมันต้องเปิดทีละอันอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้มีอันนี้มี
ได้นั้นผมปิดมัน
อันนี้ไม่มี อันนี้มี
ผมทำคนเดียวก็ได้นะมันจะได้ไม่สับสน
โอเค อันนี้ไม่มี
รออย่างเดียว
อันนี้มี
รอแทงอย่างเดียว
อันนี้ ถูกต้อง
โอเคไฟดับอีกแล้วการไฟฟ้า
โอ้ยนี่ไงการไฟฟ้าตัวจริงเฮ้ยตัวอะไรนะ
ไฟฟ้า
ทำไมคนถึงทำอย่างนี้
ไหน ไหน
ผมก็ไม่รู้
ไหนอ่ะ
นี่ไงก็บอกเนี่ย
อ๋อ ผมไม่เห็นทำไมผมต้องเห็นคนสุดท้ายวะ
ใครเคาะตัว
ไหนเฮียผมจัดเอง
นี่นี่เดินไปดิ
ไม่ได้ไม่ได้ประตูมันปิดสองอันเลยเปิดไม่ได้เนี่ย
เอาเลย
ใช่ผมจัดมาแล้ว
ต้องหาอะไรอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมเดินเองผมเดิน
ต้องอ่านโน้ตก่อนป่าวะ
อะไรนะคำใบ้คืออะไรนะ
บอกว่า
ทำไม
ห้อง237เจนิโคสันห้อง31มันเขียนแค่ชื่อห้องอ่ะ
รหัสหรือเปล่าพี่เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ถังขยะพี่ถังขยะ
เฮ้ย
หายพี่เป็นคนกดซะด้วย
อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยโต๊ะมันปังบัง
เฮ้ย เฮียกอลัมบนโต๊ะเห็นปะ
ไหน คอแลม
เอ้ยเอ็งไม่เห็นอะไรจริงปะดิ
จริงนะพี่ผมได้ไม่ได้ปั่นเลยนะผมไม่เห็นหาอะไรสักอย่าง
โอ้โห
ไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้กอลัมเมื่อกี้มันอยู่บนโต๊ะนี้ไม่เคยใครเห็นหรอ
เฮ้ยอ๋อ engine Roblox มัน delay พี่ผมเห็นแล้ว อันนี้ห้องเด็กของจริงแล้วเกี่ยวกับเด็กละของจริงละเฮ้ยนั่งนั่งก่อนแล้วกันนะกินข้าวก่อน
เออเพราะว่าอะไรอะ
เฮ้ยนั่งไม่ได้พี่
อะไรเนี่ยช้อนส้อมอีช้าง
นั่งได้ละ ต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่า
อ่านคำใบ้ดิ ตอนมันให้เก็บตุ๊กตาอะไรสักอย่างอ่ะเก็บมาทำไมอะตุ๊กตาอ๋อเขาบอกว่าพ่อเขากลายเป็นคนอื่น พ่อเขากลายเป็นปีศาจเหรอ คำใบ้อ่ะ
ไม่ได้ช่วยเลย
<laughs>
<laughs> เนี่ยมันเปิดได้อย่างเดียวเลยอะ
อ๋อตุ๊กตามาวางได้ว่ะ
ตรงไหน เอ้ยเอาดิพี่จัดดิ
เออเนี่ยเอาตุ๊กตามาวาง
วางไหน
เฮ้ยประตูเปิด
อ๋อเราต้องวางให้ครบแน่เลย
เหรอ
เอาไหน
อ๋อ
จัดเองพี่
อุ้ย
เอาแล้วการไฟฟ้าเข้าอยู่แล้วงาน
<laughs> ขยันจังวะ
เออ
ลุง ลุงมีบทบ่อยแล้ว ไม่มีอะไรเลยพี่
อะไรเนี่ย
อ๋อ
รูปภาพ เอ้ย
นี่
ที่กระดาษนี้มันมีไอ้นี่ไงมันเป็นคำใบ้เนี่ยกระดาษเนี่ยมันวางให้ถูกปะ
ไหน อ๋อ
เราต้องสังเกตเกตจานช้อนอะไรเงี้ยเราต้องวางตุ๊กตาให้ถูก
อ่าใช่ใช่ใช่นะ เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ใครจะไปปรับเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ก็ได้
ได้
ให้มันใครกลัวก็อยู่ตรงกลางอะระหว่างห้อง
เออ ลงไปดิ
หืม
ลงไปหน่อยดิ
นี่ไงต้องมีลูกหมีนั่งบนโต๊ะ
กันลุงอยู่ห้องนี้เนาะเดี๋ยวผมอยู่ห้อง
โอ้ยมาร์ทมันแทงเลยเว้ย
โอเค เดี๋ยวอ้าวตุ๊กตาเรายังไม่ครบนี่
เรามีตุ๊กตาหมี มีหมูเพนกวิน
เอา
ไอ
เราเอาหันหน้าไปทางพี่ได้ไหม
ไอ
หุ่น
เป็ดอะมันอยู่ตรงไหน
อ่ะ ด้าน
อยู่ด้านไหนช้อนส้อมหรือว่าอะไรจานเลย
ไม่อยู่ซ้ายหรือขวาก็ได้บอกเราเลยก็ได้
ไม่มันให้สังเกตมันให้สังเกตเกตจานอะ
ถ้ามองด้านเดียวกันอะ อ๋อต้องเบียดด้วยเหรอ
เออ
เหมือนว่ามันด้านเดียวกัน
แต่แพนด้ามันจะอยู่ช้อนส้อม
โอเคแพนด้าอยู่ช้อนส้อมอันเดียวใช่ปะ
ที่หาเลยเดี๋ยวผม
จานส้อม
จานส้อมโอเค
ยาก
เฮ้ย
วางยัง
โอเคแพนด้าอยู่จานส้อมแล้วเป็ดอะ
เป็ดไม่มีอะไรเลยเอ้ยเป็ดมีอะไรก็ไม่รู้ จานเหรอ
จานใช่ปะวงกลมอันเดียวใช่ปะจานกับ
ดู
ไม่ใช่
ช้อนปะ
เอานี่ก่อนเพนกวินเพนกวินเพนกวินก่อนจานกับช้อน
เพนกวิน เพนกวินไม่ตอนนี้เป็ดเอาเป็ดก่อนเพราะว่าเพนกวินยังหาไม่เจอ
เป็ดนี้มีส้อมกับจาน
โอเคส้อมกับจาน แล้วก็อันนี้
เฮ้ยทำไมห้องเป็นสีแดงอะพี่
ไม่รู้ดิห้องเชือดปะ
ผมไม่เห็น อะไรพี่
ไอ้
ได้
ต้องหาเพนกวินใช่ไหมเพนกวินนี่เพนกวินอยู่ไหนวะ
นะพี่ในถังขยะเนี่ยพี่เจอปะไหนนะ
ไหนวะ ไม่เห็นเลยเนี่ย
ผมเอาไปแล้วผมไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น
มันอยู่ในกล่องกันปะ
เพนกวิน จานกับช้อนหมูส้อมกับจาน
อ๋อเป็ดโยนี่ช้อนส้อม เพนกวินต้องช้อนนี่แพนด้า อ๋อนี่ไงอยู่ที่พี่หมดแล้วพี่เก็บหมดแล้ว
อ๋อผมว่าไม่เห็นได้เลยจัดเลยพี่
มีหมู หมูตั้งไหนวะ
รอหน้าประตูแทงแต่วิแรกอะ
หมู หมูจานกับส้อม
หมูจานกับส้อมหมูจานกับส้อมเหรอไม่ใช่จานกับช้อนเหรอ
จานกับส้อม
โอเคจานกับส้อม ส้อมเฮ้ยไม่ใช่ เอาตั้งก่อน เอาแพนด้า อยู่นี่แล้วก็ ยังเหลือเพนกวินอีกตัวหนึ่ง
เยอะ
เพนกวินจานกับช้อน
เอ้าผมนึกว่าพี่ได้ครบแล้ว
ที่ยังไม่เข้าครบเลยเนี่ย
พี่เก็บอะไรที่หัวนี่ไปยัง
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
เอาพี่เก็บเลยพี่เก็บเลย ผมเก็บอะไรมาไม่รู้อะ ไอหัวตุ๊กตา
ตอนแรกพี่ต้องหาเพนกวินก่อน อ๋อนี่ไงเปิดได้นี่ไงเพนกวินอยู่ในกล่องจริงด้วย
ไหน โหไหนก็ แมปก็มืดอยู่แล้วผมยิ่งไม่เห็น โหผมกลัวใครวะเนี่ยยืนหน้าประตูเนี่ย
เดี๋ยวนะ เพนกวินต้องช้อน
วางเลย
อืม
เอา เพนกวินต้องช้อนกับจาน นี่อันนี้
ผมว่า เราเอาวางตามที่มันบอกเลยไหม
ใช่ วางตามที่มันบอกแล้ว
ไม่วางแบบตามทิศนั่นเลยอ่ะไม่ต้องตามช้อนตามส้อมอะไรละ
ไม่พี่ว่าเราวางถูกแล้วมันน่าจะมีปริศนาอื่นนี่งานที่สองนี่ไง
อ๋อ ไหนพี่ อะไรอะไรที่สอง
อันที่สองบอกว่าเป็ดต้องอยู่กับไอ้นี่ต้องเปลี่ยนมาอีกทีนึง
อ๋ออู้ผมเพิ่งเห็น
อ๋อนี่ไง
เพนกวินต้องอยู่ช้อน
เป็น
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวบอกให้
ทุกคน เดี๋ยว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมผมรอแทงหน้าประตูอย่างเดียวนะ
โอเคโอเค พี่สลับก่อนเอ้ย เป็ดต้องอยู่นี่
จะเอาอะไรก่อน
แล้วก็แพนด้า
แพนด้าอยู่กาน้ำร้อน
โอเคแพนด้าอยู่กับน้ำร้อน กับน้ำร้อน กับช้อนสองอันใช่ปะ
ใช่
โอเคแล้วหมู
หมูอยู่จานกับส้อม
จานกับส้อม หมูถูกแล้ว เพนกวินอยู่
เพนกวินอยู่จานกับช้อน
ที่มันเป็นจานตรงแล้วข้างๆเป็นช้อนกับส้อมใช่ปะซ้ายขวาเพนกวินอ่ะโอเคถูกแล้ว
อ่า
เดี๋ยวนะ เป็ดผิดอยู่นี่หว่า
เป็ดอยู่ช้อนกับช้อนจานส้อม
เออเป็ดผิดอยู่ ถึงว่าล่ะเอ้า ยังไง
เปิดแล้วพี่ เปิดแล้วพี่ไม่มีอะไรเลยพี่
เออ
เดินได้ชิวๆไม่ได้พี่ปิดอีกแล้ว
เข้าไปดิ เราก็เปิดประตูดินี่ไง
มันเปิดให้ผมแป๊บนึง
ห้องไหนเปิด
นี่ห้องหน้าเลยลุงไปเลย แทงกันหน่อยดิ
มันไม่มีอะไร
แล้วกูเข้าคนแรกไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ
ไม่ผมนี่แหละเข้าคนแรกแต่มันไม่ได้พี่
เอาจริง
เอาเหรอ
ผมโดนคนแรกแล้ว
ตัวอะไร
แต่มันไม่มีอะไรก็เดินเข้าไป
เฮ้ยเฮีย โอ้โหย
ไม่โดน
ตัวอะไรอ่ะ
หรือว่ามันแค่หลอกให้โดนวะเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ ก็มาห้องเดิม
หรือว่าปริศนาใหม่
เออนั่นดิ นี่ไงหินชัก
โอ้แค่มาจำสแกร์แค่เนี้ย
เดี๋ยวนะมันกดได้ที่ประตูเนี่ย
เนาะไหน
ได้ยินเสียงอะไรปะ
ยัง อ้าว สรุปต้องรอเฉย ใครทำอะไรอะเมื่อกี้
เออ ที่ไปกดประตูมันเมื่อกี้
อ้าวแล้วผมกดไม่ได้ อ๋อนี่ไงพี่นี่อะไรไม่รู้
อ๋อต้องเก็บโครงกระดูก นี่ไงหัวกะโหลกอันนึง
เอาดิ
เออพี่เก็บมาแล้ว
โอ้มีนักแข่งนักขาเลยด้วย
เมื่อกี้มึงเจอข้างบนไหมเมื่อกี้
เจออะไร
เจอพี่
มันเตียงอะ
คนเขาง่วง คนเขาง่วงแล้วมันตกลงมา
เฮ้ย เฮียตกใจหมด แล้วเจ๊แกไปทำอะไรตรงนั้นนะเอ้ย
มันตีลังกาลงมา
เชี่ย อย่างกับชัตเตอร์
ทำไมกูเจอคนแรกทุกทีเลยวะ
อย่างกับเจอชัตเตอร์ มาให้เราเก็บกระดูกใช่ปะเออเชื่อ
ไม่ผมเจอสิ่งที่น่ากลัวกว่าพี่
คืออะไร
ผมเจอบั๊กว่าแม่งเขียนอยู่กลางจอผมว่าพ่อผมกลายเป็นคนอื่นไม่หายด้วย
อ๋อชิบหายแล้ว
ใช่ ใช่
นี่ต้องเอากระดูกมาวาง
อ๋อหายแล้วหาย
บนโต๊ะเนี่ยมีลูกตา
ไหน เขา เอาไว้จัดเล้งกันเหรอ
เฮ้ย นู่นไงประตูเปิดแล้ว
แล้ว
ไปไปไป
จัดก่อนเลย
ก่อนเลย ไอ้เคี้ย ขยันปิดจังวะ
เฮียกูเข้าไม่ได้
ผมกดอันแรกเลยนะ
นี่ไงประตูเปิดได้เนี่ยอ๋อต้องเอามาประกอบ
ใช่เหรอ ผมแปะไปส่วนหนึ่งแล้ว
นู่นไงลุงต้องเอามาแปะอีกอันนึงลุงมีอีกอันนึง ผมหมดแล้วของผมอะ
นี่ผมเจออีกอันหนึ่งละใน ห้องน้ำ
เนี่ยเจออีกอันหนึ่งละ
อันนี้คือเกมอะไรอะ สร้างบ้านเหรอพี่
ไม่รู้ดิ Minecraft ป่ะโอเคพี่ได้อีกอันหนึ่ง
ไม่ใช่ อะไรพี่แปล
นี่ไงอยู่ในนี้อยู่ในซอกนี้ เออ
ผมไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวนอกจากตัวดำๆพวกพี่นะ
มันขาดอีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนวะอันหนึ่งนี่ไงนี่ไง
อันนี้บ้านหลังเนี่ยมันเอายังไง
ใช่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 เจอละมาเลย
อ๋อโอเค
โอ้ยเฮีย
แล้วเปิดไม่ได้เหมือนเดิมเอาได้แล้ว ฮะ
จบแล้ว
จะบอกว่าจบแล้วอะ ของผมมันขึ้นเหรียญแล้วดิ
เออของพี่มันก็ขึ้นเหมือนกัน
ไอเนี้ย
จะมี jump scare ไปแล้ว
น่าจะมี
คุณคิดว่านี่เป็นทางออกแต่ว่าอะไรสักอย่างมันขึ้นแป๊บเดียวเอง
อ่ะ ทำไมอ่ะ เออ เพื่อ ไอ้ดำๆนี่เราปะนะหรือว่าอะไร น่าจะเราน่าจะเรา
น่าจะจบแล้วมั้ง จบแล้วจบแล้ว
ถ้ามีอะไร